สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ TheTong For Minecraft นะครับ หรือว่า TFMTH นะครับ เดี๋ยวไปนึงขอปรับก่อน ปรับไปทั้งหมด ปรับสุดไปเลย แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Cube World นะครับ ก็ ผมเลือกเป็นสายโจรแล้วกันนะครับ ก็เป็น ผู้ชาย อ๋อฮะ มันรู้สึกว่าเมาส์มันเลื่อนช้าจังวะ สีผม อือหือ หล่อเชียว เอาเป็น T M T H Create อะไรมันจะแหลกขนาดนี้ ดูเหมือนถ้าจะปรับอันนี้มากไปหน่อย ปรับเป็น 1280 ปึ๊บ มันรู้สึกแปลกๆจังวะ 30ตัว โอเคครับ ลื่นขึ้นแล้ว เอาซีดเป็น 13363623แล้วกันนะครับ เอาเป็นทอนคิดเอฟ นี่คือชื่อที่ผมใช้ตลอดนะครับ ก็คือทอนคิด RF ก็เป็นชื่อที่ พี่คนหนึ่งเขาแต่งให้นะครับ ก็ เป็นคน ที่เขาเป็นเพื่อนกับผมมานานแล้ว แค่เป็นเพื่อนเลยเหรอ แม่ เปะ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูอ่ะ โอเคได้ ก็ Cube World นี่จะซื้อหรือว่าโหลดเอาก็ได้นะครับ แต่แน่นอนครับผมอย่างผมเนี่ย โหลดเอาอยู่แล้ว What the fuck เดี๋ยวลดเสียงเกมหน่อยนะครับ เสียงเกมมันดัง ชิบหายกดผิด อะไรวะ ผมก็เพิ่งมาเคยเล่นนะครับ ก็ ก่อนนี้ก็แนะนำให้กับข้าวโอ๊ตเลยนะครับ ก็อยู่ช่อง KWA นั่น KWAI นันดอมครับ ก็เป็น เพื่อนซีผมเอง แต่ว่า เหมือนข้าวโอ๊ตจะเล่นไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องมาเล่นเองคนเดียวเลย จริงๆก็กะจะ cast ด้วยกัน แต่เนื่องจาก มัน crash ด้วยกันไม่ได้ เพราะของข้าวโอ๊ต คอม เขาแหละครับ แต่ว่าคอมผมก็พอเล่นได้อยู่ ก็แหลกนิดหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนอาชีพแป๊บ ผมชอบอาชีพนี้ มา เปลี่ยนละ ไปเก็บเวลแถวบอส ไปกันเลยครับ ฮาร์ดฟลาวเวอร์มานี่มานี่มานี่ What the fuck ตาบอดสีเหรอ จึม สุดดีมองหน้ามีเรื่อง แปะ แม่ เออ มา ผายแม่มดแม่มดเถื่อน แม่มดเถื่อน แม่มดเถื่อนมาได้ไง Oh my gosh OMG โอ้ย ตะดึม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  ตื้อจ้ะ อันแน่ ไม่มีแฮงไกดิ้งว่ะ เขาบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนที่เกม Cube ออกมาใหม่ๆเมื่อ 2013 หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนั้นผมอยากเล่นเกมนี้มากแต่ว่า ผมเนี่ย สมัยนั้นคอมของผมไม่ค่อยแรงครับก็เลยเล่นไม่ค่อยได้แต่ว่า ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นครับเล่นลื่นเลย แต่ก็บางช่วงอาจจะแหลกเพราะว่า ถ้าอัดคลิปอะมันก็จะต้องแหลกเป็นธรรมดานะครับ เวลาใครอ่านคลิปก็จะรู้เองนะครับว่ามัน แหลกขนาดไหน อยากกินเลยนะกินปุ๊บก่อน ไม่อะ มา เดี๋ยวมาได้พลังละ แม่ มา ยำยำยำอร่อย ไป คาบอส ก่อนหน้าจะไปเมืองครับก็ต้อง ควรเก็บหาเงินทุนนะครับ จะมาหาเงินทุนเพื่อที่จะได้ อะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่แล้ว เดินช้า มา หลีกไปวัยรุ่นมา อย่าบอกนะว่า ปราสาท ไม่ใช่หรอ ดินแดนอาเซียน ลุงพีได้กล่าวไว้ เล็ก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  มานี่ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งกับอินเซกต์ ถ้าอยู่ที่นี่ก็ลำบากละ วิ่ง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  เพราะอยู่นี่ผม ไปแหละ อยู่นี่ผมมีสิทธิ์ที่จะ เจ็บวานนะครับหรือว่าเจ็บตูดเจ็บตัว เฮ้ย มาล่อมันตัว เขาเรียกว่าจัดไปชุดใหญ่กระพริบปิ๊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 บ มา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  สู้แบบใช้กลยุทธ์ เฮ้ยอย่าเข้ามานะเพื่อนอย่าเข้ามานะเพื่อนขออภัยนะมือไปปัดกล้องนะ แม่ แบะ อ๋อว่าไงครับก็ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เราเดี๋ยวเพื่อนเราเดี๋ยวเพื่อนเราเดี๋ยวเพื่อน อือหือ อือหือ Come on ผมว่าค่ายสักตัวหนึ่งแล้วก็ได้มั้ง ผมว่าอาชีพที่อัพเลเวลไวสุดน่าจะเป็นชิบหายแล้ว ว่าอาชีพที่อัพเลเวลไวสุดน่าจะเป็น โลกนะครับเพราะว่าโลกเหมือนกับว่า skill ช่วยบ้าง กัดจังหวะเพจเหรอ บินทำไมนักหนาวะ เออ โอเค level up เลยนะครับ แบะ โอ้ย ตังศูนย์อยู่เลย แต่เดมแต่เดมแต่เดม แต่เดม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  แต่เดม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  ชีวิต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  สควิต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  ชิบหาย สควิตทอดอ่ะ เกือบตายแล้วมั้งล่ะ สวัสดี เบีย กดผิด โก Let it go เอ้า โอ้โห ตังก็ยังคงสูงเหมือนเดิม แต่ผมเปลี่ยนอาวุธนะครับ อีกอันนะฮะ แบะ โอ้กดผิด ก็ part นี้ขอแค่เลเวล3นะครับ พอเลเวล3ปุ๊บเนี่ย แล้วผมก็จะชิบหาย ไม่ใช่ โอ้โห มีของมาริโอ พอเลเวล3ปุ๊บแล้วผมก็จะจบ part นี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปต่อ part 2แล้วผมอาจจะมีการฟาร์มนอกรอบนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดผมชิบหาย ใช่ เดี๋ยวผมต้องล่อมันมาด้านล่างก่อน เดี๋ยวมันร่อนน้ำมันอะ เกือบโดนเกือบโดน เจอเอมาลอนแล้ว ใช่ปะเนี่ยเอมาลอน อย่ามายุ่ง เอมาลอนสองก้อน ไปซะไปซะไปซะ ตึ๊ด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 โอ้ยทำนี้มีเหล็กเยอะเว้ย ฟาร์มกันยาวๆ จะตามมาอะไรนักหนาวะไม่ไหวแล้วนะ เบีย เบียเบีย โอเค เย้ ลากสองตัวนี้มาก่อนแล้วกัน ครับผม โอเค เดี๋ยวมานะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับก็อยู่กันต่อเลย เมื่อกี้ลงไปหาแม่นะครับก็ ไม่อะไรมากแต่ว่า โอเคครับ มา ไปต่อเดี๋ยว โอเคหายแล้วก็ ในคลิปวิดีโออาจจะเห็นผมกระตุกกระตุกหรือว่าหน่วงๆหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือว่า ทั้งหน่วงทั้งกระตุกเลยไม่ใช่ ไปลากซอมบี้มา สวัสดี เจ้าซอมบี้ เอ็งอยากจะเจออะไรดีๆไหม มาเจอกัน โอ้ย เกือบแล้วเกือบจะไปในโลกหน้าแล้ว ใครเดินมา โอ้จุ๊บโอ้โอ้ตกใจตกใจตกใจไอ้พวกกอบลินบ้า มันเจอข้า ไหนวะ ไปไปไป ก็นี่ เฮ้ยเฮ้ยชิบหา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 ย พุ่งหลังใช่ไหมพุ่งหลังไม่โดนพุ่งหลังไม่โดน อ้าย เป็นไงมั่งครับผมโคตรเสียวเลย อะไรมันจะขนาดนี้ ตลกมากไหมเนี่ย เอ้า เป็น archer แต่ไม่ drop ของ warrior วะ นั่นแน่มองหน้ามีเรื่องกันจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะจัดให้ Come on man เมีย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 ก็ให้เมียก็ให้ เจอนี่ครับผม มานี่ Come on dude อีก เกือบจะ Dex Mollet เราเหมือนจะต้องไปหาอีเซกาดแล้วครับก็เราก็จัดการกระทืบมันเลย อ๋อ โอ้ยแม่งแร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 ง จะมาจะมาจะมา อือหือ Headshot ออดแอดออดแอด ล้างแขนล้างแขนต้องดื่มน้ำ ฮ่าฮ่า มาแล้ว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  Come on dude Come on dude เลยไหมล่ะ ตึม ตึม เดี๋ยวผมก็จะออกเดินทาง ชิบหายชิบหายโดนลุมแน่โดนลุม ไหวไหวไหว เกือบตาย เกือบแล้วไหมล่ะ ตอนนี้ผมคงต้องรีบออกจาก ที่นี่แล้ว ต้องถามว่าทำไมขี้เกียจอยู่ เวลมันขึ้นช้าครับ เวลมันขึ้นช้าเกินเหตุ ยึดเก้ นี่ไม่เอานี่โหด โอ้โชคดีนะเป็นเพื่อนเรา อืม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  หืม นั่นแน่ เจอเหยื่อแล้ว อ่ะมาเจอตัวดีแล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ เอาชิบหาย โอ้ แจ่มเฟี้ยว มา อ๋อใช่แล้วผมก็จะมี คลิปสอนลงเกมนี้นะครับ เล่นก็มาเล่นกันได้เลย โอ้โห โคตรร้อยอ่ะ รอยของผมนี่มาถึงโอเค มาแม่งป้ามาทำเต็มประเทศแล้ว อ๋อครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า <laughs> part 1จะอัพถึงเลเวล3ไม่ได้นะครับ ก็ขอลาคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ในตอนเลเวลที่อาจจะเยอะขึ้น อีกระดับหนึ่งนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย